ทำไมทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ตรวจจับได้ยาก ทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ออกแบบมาให้ตรวจจับได้ยาก เนื่องจากตัวทุ่นระเบิดส่วนใหญ่ทำจากพลาสติกและมีส่วนประกอบโลหะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของชนวน ซึ่งอาจมีเข็มแทงชนวนที่เป็นโลหะลวดเหล็กบางๆ ในส่วนของกลไกการหน่วงเวลาชิ้นส่วนเล็กๆ ภายในกลไกชนวนอาจมีสปริงหรือชิ้นส่วนอื่นๆที่เป็นโลหะอยู่บ้างและส่วนเชื้อประตูไฟฟ้า ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการจุดระเบิดก็อาจมีส่วนประกอบที่เป็นโลหะอยู่ด้วย การออกแบบที่กระทัดรัดและกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมด้วยขนาดที่เล็กและรูปร่างที่เรียบง่ายของทุ่นระเบิดชนิดนี้ทำให้มันสามารถถูกซุกซ่อนไว้ในสถานที่ต่างๆได้อย่างแนบเนียนไม่ว่าจะเป็นใต้ดินในพงหญ้าหรือแม้แต่ในเศษซากปรักหักพังยากต่อการมองเห็นด้วยตาเปล่า การทำงานของ พี เอ็ม เอ็น ทู ใช้การจุดระเบิดแบบแรงกด นั่นหมายความว่ามันจะทำงานเมื่อมีน้ำหนักกดทับลงไปซึ่งอาจเป็นคนสัตว์หรือยานพาหนะและความไวต่อแรงกดนี้สามารถปรับได้ทำให้ยากต่อการคาดเดาและการเก็บกู้ตัวทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ระเบิดชนิดนี้ไม่ได้มีส่วนประกอบที่ปล่อยความร้อนหรือสารเคมีที่มีกลิ่นเฉพาะตัวออกมาอย่างชัดเจนทำให้สุนัขดมกลิ่นหรืออุปกรณ์ตรวจจับความร้อนทำงานได้ยากหรือไม่ได้ผลเลยในหลายกรณี ด้วยเหตุนี้การตรวจจับทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู จึงมักต้องใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าเครื่องตรวจจับโลหะทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น เครื่องตรวจจับแบบ Dual Sensor เครื่องตรวจจับเหล่านี้มักจะรวมเอาเทคโนโลยีการตรวจจับโลหะเข้ากับเทคโนโลยีเรดาร์ทะลุพื้นดิน สามารถสร้างภาพวัตถุที่ฝังอยู่ใต้ดิน ได้ทำให้สามารถตรวจจับทุ่นระเบิดที่ทำจากพลาสติกหรือมีโลหะน้อยได้ดีขึ้น เครื่องตรวจจับที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ เช่น Quadrupole Resonance เทคโนโลยีนี้ใช้คลื่นวิทยุในการตรวจจับสารระเบิดโดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องมีโลหะเป็นส่วนประกอบ Thermal Neutron Analysis วิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีเพื่อหาสารที่อยู่ในวัตถุระเบิด Acoustic Seismic Detection การใช้คลื่นเสียงหรือการสั่นสะเทือนเพื่อตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของพื้นดินที่เกิดจากการมีวัตถุฝังอยู่ ประสิทธิภาพในการตรวจจับยังขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น สภาพดินความลึกที่ทุ่นระเบิดฝังอยู่ และการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าในพื้นที่ปฏิบัติงาน ด้วยปัจจัยเหล่านี้ทำให้ พี เอ็ม เอ็น ทู เป็นระเบิดที่อันตราย และเป็นความท้าทายอย่างมากในการเก็บกู้และทำลายผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ที่เคยมีสงคราม หรือความขัดแย้งจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์และเทคนิคเฉพาะทางในการตรวจจับและเก็บกู้ทุ่นระเบิดชนิดนี้อย่างปลอดภัย การพัฒนาทุ่นระเบิดที่ตรวจจับได้ยากขึ้นเรื่อยๆทำให้เครื่องตรวจจับต้องพัฒนาตามไปด้วยกดไลค์กดแชร์ไปให้ถึงอังเคิล